อายุยืนครับนี่แล้วเรามาถวายสังฆทานพระไตรตัดเคราะห์ตัดกรรม เรียกว่าบุญนี้บุญที่ต่อเนื่องกันนะเรียกว่าทำครอบครัวทุกกองบุญนั่นแหละเจ้าค่ะ นี่ครับนี่แหละเจ้าค่ะครับ มากันใหม่ๆนี่นะเดินทางเข้ามาสู่เคหสถานรันบุญแห่งนี้โฆษกก็จะขอแนะนำเนาะให้ท่านเลือกเอา ตามกำลังศรัทธาเนี่ยแม่มานั่งก่อนมานั่งก่อนจ้า แม่มานั่งก่อน มาช่วยลูกสาวนั่งก่อนเขียนชื่อเดี๋ยวเราไปบูชาพระด้วยกันครับไม่เป็นไร เราบูชาดอกไม้มาได้เนาะมาอันเดียวก็ไม่เป็นไรเนาะเรียกเรามีส่วนร่วมและได้มีส่วนร่วมนะ นี่แหละเจ้าค่ะนั่นสินั่นสิ ครับเดี๋ยวอาจารย์สุรชัยไปรับแจกโน่นทำไมไม่รับสังฆทานก็ไปรับแจกวัตถุมงคลเสกให้เขาด้วยนะตั้ง20 กว่าพรรษาแล้วนะ เดี๋ยวไม่เสกให้เขาเดี๋ยวเขาไม่ มามันขังน้อยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวอาจารย์สุรชัยเสกให้เขาด้วย นี่ที่บอกว่าติดไหล่ติดแขนติด ติดศีรษะในละบุญผ้าป่าลอยฟ้าแล้วนะจ๊ะ ที่เราก็มีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นนะ ให้มียศอยากให้ขึ้นมีเงินเดือนอยากให้ขึ้นตรงนี้ เลยเจ้าค่ะตรงนี้เลยเจ้าค่ะนี่ผ้าป่าลอยฟ้านะ เรียกว่าบุญด้านแรกคือดอกไม้ธูปเทียนทองด้านที่สองคือกองบุญทั่วๆไป ด้านสุดท้ายคือสังฆทานและผ้าไตรนี่แหละเจ้าค่ะครับนี่แหละอยากให้ท่านทอนทั่วๆทุกกองบุญบุญที่วัดนี้ไม่ได้ตั้งราคานะไม่มีการรีดที่นาคาที่เล่นนะครับอยากให้ท่านทำบุญนะอย่างตรงไหนมีต้นทุนเราก็จะขอราคาทุนจากท่านสักนิดเนาะ ขอมาทำไมต้องขอราคาทุนจากท่านสักนิดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคุณมาทีหลังจะว่าแม่ โฆษก กรรมการวัดวังกระทิงนี้ลำเอียงใช่ไหมล่ะหลานสาวมาใหม่ๆนี่ตามกำลังศรัทธาดอกไม้ธูปเทียนทองจ้ะถ้าเอาครบชุดเลยนี่จ้านี่เอารถครบชุดเลยนี่ตั้งจาก990เอ้ยไม่ใช่99 บาทจะ999หลงเป็นนางทองอีกแม่ เด็กโฆษกเนี่ย เรียบร้อย มาด้านนี้เลยมาด้านนี้เลยเจ้าข้ามาโอ้แวะเวียนมาไปดีเสมาเวไปดีเสมาแวะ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 เข้ามาทำบุญมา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 เอมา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 จ้ะอย่างนี้ตามกำลังศรัทธาเลยนะเท่าไหร่นี่ถ้าอย่างนี้99เนี่ยฟังเขาบรรยายเห็นไหมล่ะอุ้ยกรรมการที่วัด วังกระทิงแต่ละท่านนี่เก่งจริงๆนะครับที่ในการบอกบุญนี่แหละฝึกไว้เดี๋ยวนู้นนะจ๊ะวันที่7 กุมภานะจะได้ร่วมบุญใหญ่กันบอกว่า13 วันเลยใช่ไหมล่ะ นี่แหละถ้าผมไปทางนู้นหยุดก่อนครับทางนี้หยุดทีหลังไปก่อนหยุดทีหลังครับนี่แหละแม่ แม่ถวายสังฆทานพระไตรหรือยังนี่สาธุ ทำแล้วอนุโมทนาเนาะแม่เราจะได้มีทั้งเสบียงเราจะมีผ้าผ่อนอาภรณ์ประดับร่างกายสังฆทานพระไตรนี่แหละ นี่แหละครับ ถ้าเกิดชาติหน้าฉันใดเราอยากจะได้บวชดิบรรพชาอุปสมบทเนี่ยนะใจ เราก็มีอัฐบริขารอันเป็นทิพย์ใช่ไหมล่ะหรือมีผู้อุปถัมภ์นะ ถามว่าโฆษกนั้นโฆษกจ๋ามีคนอยากจะบวชไม่ได้บวชมีไหมมีครับสมเด็จพระอรหันต์ยังไม่ได้บวชเลยเพราะทำไมล่ะไม่ได้ถวายอาภรณ์ผ้าผ่อนอาภรณ์ในพระพุทธศาสนาเลยนะ อาสาธุคุณพ่อมาจากไหนโอ้ยชื่นใจชื่นใจพ่อนี่